1 2 3 4 5แม่ชีบอกว่ามาถ่ายทุเรียนกวนหน่อยนะครับเนี่ยนะครับผู้ใหญ่บ้านนะครับกวนเองเลยนะครับ
เหงื่อไหลไคลย้อยนะคะฮ้อน
ป้าดนะครับสงสัยไฟจะไม่แรงพอนะครับต้องเร่ง
โอ้ยร้อนตับจะแตก
เอาสิเฮ็ดแนวใดนี่ฮะ
อันนี้กวนให้มันแห้งแล้วก็สิเอาไปทาขนมปังค่ะ
โอ้
พอดีมันมีอันเละๆอยู่บ่หลาย
โอ้นะครับเคยฉันแล้วนะครับแบบใส่ขนมปังนะครับตอนแรกก็นึกว่าจะไม่อร่อยเท่าไหร่นะครับพอฉันแล้วติดใจเลยนะครับวันนั้นหยิบไป1ชิ้นนะครับถ้ารู้อย่างนี้หยิบไป5ชิ้นดีกว่านะครับเดี๋ยว <laughs> มื้ออื่นบ่เฮ็ดถวายหึ
ค่ะก็สิถ้ามันแล้วก็สิถวาย
ใส่เวลาโดนไปละกวนมานี่
เพิ่งกวนค่ะนี่ล่ะ
เพิ่งจะกวนนะครับ
เพราะมันแห้ง
นะครับคัดลูกที่มันสุกเต็มที่จริงๆนะครับมากวนก่อนนะครับอันนี้จะไม่ค่อยแพ้เท่าไหร่นะครับสำหรับคนแพ้ทุเรียนนะครับอันจะมีความพิเศษนะครับเนี่ยโดนไปละสิแล้วนี่
เพ่นบ่จักชั่วโมงนึงก็สิได้อยู่ค่ะ
กวนจนว่ามัน
แห้งๆจักหน่อยค่ะ
แข็งแห่ยังเขาเอิดอย่างนั้นกล้ามเขาก็หนีบ่
แม่ค่ะแม่ค่ะ
เด้อนะครับได้ผู้ใหญ่บ้านมาเองเลยนะครับนี่นะครับส่วนลูกบ้านยังไม่มานะครับได้แต่ผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ช่วยก็ไม่ได้มานะครับ <laughs> เด้อนะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านแสนสุขนะครับพิเศษนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านผู้หญิงนะครับเด้อบ้านอยู่ใกล้วัดนี้นะครับเนี่ยโอ้ต้องไฟอ่อนๆจักหน่อยแม่นบ่นี่อันจังบ่ใหม่เนาะ
อันนี้ก็เอาไฟแห้งก่อนค่ะ
ทุเรียนที่โยมอัน
เสนอ
โยมแม่เสนอเนาะโยมแม่เสนอโยมวิชุเนาะโยมโอ้ลืมซื้อแน่ละเด้อบาดนี้โยมพ่อศรีสมุทรนะจำบ่ค่อยได้ปานใดละนะแต่ว่าโยมเขานำทุเรียนมาถวายนะคงจะเป็นสุดท้ายจริงๆนะครับหลังจากปอกถวายครูบาอาจารย์เสร็จเรียบร้อยนะครูบาอาจารย์ปอกเองนะครับลูกที่มันที่สุกคักๆเป็นบ่นี่
แม่ค่ะ
แบบต้องมาผ่านความร้อนแล้วก็จังสันได้นะครับเกือบจะเสียแล้วนะครับแต่ว่ามาผ่านความร้อนนะครับก็สามารถฉันได้นะครับอันนี้ทุเรียนกวนนะครับบ่ได้ใส่หยังเพิ่มลงไปในบ่นี้
ใส่อยู่เลยค่ะใส่กะทิ
ใส่กะทิโอ้มันคงจะอร่อยตรงกะทินี่นะครับอีกหน่อยก็จะมีแม่ชีกวนนะครับเข้ามานะครับ
แม่ชีกวนไม่ไหวแม่ชีแรงน้อย
แม่ชีแล้ว
ต้องอาศัยผู้ใหญ่บ้านแล้ว
โอ้นะครับกลิ่นหอมเลยนะครับนี่พรุ่งนี้เช้าเด้อจะได้ฉันนะครับไม่รู้บุญจะถึงหรือเปล่านะครับมันมีหลายงานแล้ว มาตั้งความหวังไว้นะครับพอถึงเวลาจริงได้ไปที่อื่นนะครับก็เลย พลาดไปนะครับเด้อ สงสัยพูดคำนี้นะครับแม่ชีคุณโยมอรจันทร์นะครับสายสุดนะก็เลยมาแก้แค้นนะครับ <laughs> แก้แค้นตอบแทนด้วยการซื้อกุ้งมาถวายนะครับมื้อเช้านะครับกุ้งน้ำปลานะครับ ได้ยินว่ามาหาบอกว่าวันนั้นมาถ่ายยังก็กุ้งแกะกุ้งอยู่เนาะ แกะกุ้งแล้วก็เพิ่นยามมื้อเช้ามาได้ไปถ่ายงานเพิ่นน่ะนะบ่ได้อยู่ฉันอยู่วัดอุตส่าห์
เพิ่นเลยมาแก้แค้นมาดิ
<laughs> ตั้งความหวังไว้นะครับเห็นแม่ชีแม่ขาวกำลังแกะกุ้งตั้งแต่เช้าจนถึงบ่ายนะครับว่าจะได้ฉันเต็มที่นะครับ แต่ว่าก็บุญวาสนานำพานะครับให้ไปถ่าย นะครับคุณโยมอรจันทร์สายสุดนะครับ ทำบุญหา นะครับโยมสามีนะครับ โยมเขาก็เลยอาจจะได้ยินนะครับก็เลยเอากุ้งมาถวายเมื่อเช้านี่แก้แค้นนะครับ <laughs>
โอ้ย
เด้อนะครับนี่ก็คงจะใกล้แล้วนะครับเนี่ย อีก10 นาที20 นาทีก็ได้เดี๋ยวนี้เนาะ ไม่ได้ง่ายตี
เนี่ยค่ะถ้าสมมติว่าเราเอาไว้เดี๋ยวมันจะเสีย
นะครับ มันจะเสียตีมันบ่สุกคักตี เด้อนะครับไม่เป็นไรนะครับผู้ใหญ่บ้านนะเพื่อประชาชนนะครับ <laughs> นะครับมาตั้งแต่เช้านะครับมาดูแลภัตตาหารให้แก่คณะสงฆ์วัดบ้านเก่าบ่อแม่ขาวแม่ชีนะครับ ไม่มากนะครับอยู่ด้วยกันไม่มากก็เลยพนักงานไม่มากนะครับ
แรงเสริมใหญ่ๆของแม่ชีเลยนะเนี่ย
แรงเสริมใหญ่ๆเลยเนาะ
ได้ยินเสียงผู้ใหญ่บ้านเมื่อกี้ก็
ได้ยินเสียงผู้ใหญ่บ้านแม่ชีดีใจเลย
ดีใจ
แม่ชีดีใจเลยนะครับมีคนมาช่วย โดยเฉพาะแม่ชีกิฟนะครับแผนกของหวานนะครับเนี่ย เด้อ เอาขออนุญาตไปถ่ายด้านในก่อนเด้อนะมีคนบ่นว่านั่งจนปวดหลังแล้วนะครับ อยู่ด้านในนะครับเมื่อเช้าก็ที่เดิมนะครับ ช่วงสายมาหน่อยนี่ก็ที่เดิมนะครับ บางคนนั่งจนผอมเลยนะครับ เฮ็ดหยังล่ะเนี่ย แกงหยังนี่เนาะ ลาบ ปาดนะครับ นี่ลาบปลาดุกนะครับ กับผมมาทำภาพนี่ฉันเพี้ยนไม่ได้นะครับฉันได้เฉพาะเช้านะครับ
แห้งนั่งผัดแห้งขึ้น
นะครับ
แห้งนั่งผัด
จะรู้ว่าอาหารวัดบ้านเก่าบ่ออร่อยแค่ไหนให้ดูที่แม่มหานี่นะครับเนี่ย ปอกผักอยู่นี้ประเรียนทำสี่หรือสามประโยคเนอะ สามประโยคนะครับไม่รู้ได้ยังไงนะครับนี่นะครับ แม่ประโยงเรียนอยู่บ่หือนี่หือ เศร้าแล้วบ่ บุญประมาณทั้งนี้เนาะ นะครับสมัยก่อนเขาไปเรียนบาลีนะครับทำครัวไปด้วยนะครับ ต่อไปต่อมาไม่รู้ออกเรื่องทำอาหารหรือเปล่านะครับ
สมัยก่อนแล่นตัวค่ะ
หือ
แต่ก่อนนั้นเพราะว่าไปเรียนแล้วฟ้าวแล่นกลับ
เรียนกลับมาเฮ็ดอาหารที่โอ้ นะครับเมื่อก่อนคณะช่างไม่งานเยอะขนาดนี้นะครับ
ค่ะแม่นจังซั่นล่ะค่ะ
2 ปีมานี้3 ปีมานี้นะครับหลวงปู่พระมหาประกอบนี่ไม่ได้ย้ายแผนกอื่นเลยนะครับอยู่แต่แผนกคณะช่างนะครับพร้อมด้วยครูบาอาจารย์นะครับ เด้อ แต่ตรงนี้แม่ชีประเรียนธรรม4 ประโยคนะครับแม่ชีเทียมนะครับเหลือไว้แต่ผลงานนะครับส่วน
หนอนค่ะพระอาจารย์
เฮ้
เราจะรู้ว่ายามมีญาติโยมมาพระอาจารย์จะรู้มันส่งข่าวบอกคะ
เอามันมีกล้องวงจรตัวในห้องนั้น
บอกคะ
มีทีวีวงจรเพิ่นติดให้ อันผู้ใดไปใส่มาใส่นี่เขามานี่
แม่นบอกคะอาจารย์
ขันบ่นอนหลับเห็นโลดไป
แม่นบอกโอ้
แม่น
เกิดแม่ที่ไปยืนอันเก็บผ้าอยู่แถวเห็นบ่
เอ้า มองใดที่มีกล้องวงจรก็เลี้ยวเห็นเบิดละเนาะ นี่ก็มันก็มีอยู่หน้าทางเข้ามาหนึ่งแล้วกันห้องครัวนี่หนึ่งหน้าอันอยู่วิหารหนึ่งแล้วก็อยู่หน้า หอแก้วหนึ่งทางเข้ามาอีกหนึ่งว่าหลายหม่องหนึ่งอยู่เด้นี่
โอ้ยหลาย
ในของพระอาจารย์บ่
แม่นน่ะเนาะมีเพิ่นไปติดไว้ให้หั่น
เนี่ยอาสันมีคนมาบ่ดีบ่หลายอาจารย์ก็สิฮู้กัน
โอ้ยฮู้เพิ่นก็มายามเพิ่นมาเช็คเบิ่งทีหลังเพิ่นก็ไปกดเบิ่งอยู่ห้อง
โอ้สาธุ
แม่นแนว มีแนวเสียมหาอดีเพิ่นเข้ามาเพิ่นมีผู้ไปรายงานเพิ่นก็มากดเบิ่งอยู่หั่นแหล้ว แต่เด็กก็มีมันอยู่เบิดคืนเด้เฮ็ดงานแต่ว่าเสียงคือยังดังคือยังพัดลมออดๆอยู่หั่นก็ตัวนี้ล่ะทำงาน เบิดคืนอยู่หั่นแล้ว
ก็บอกกันอยู่ว่าพระอาจารย์ฮู้ได้จังได๋เนาะญาติโยมมาอาจารย์ก็ยัง มา
เอ้ามัน เพิ่นไปติดไว้ให้ผู้ทำงานจะว่าบ่ได้ไปไสก็เฝ้าแต่อยู่หั่นล่ะ จอบว่ามันไปยิงปลาพุ่นเด้นี่ ไม่รู้เป็นยังไงนะครับกุฏิแทบจะไม่ได้ไปนะได้ไปสรงน้ำนะครับ ไปสรงน้ำบางวันก็ไม่ได้ไปเลยซักผ้านะครับ มาอยู่ประจำพี่เราไปแต่ว่ามันอยู่ตลอดเลยบ่ได้ดอกเพราะว่าครูบาอาจารย์ก็ไปเฮ็ดงานนำกันอยู่นะ เป็นที่ทำงานนะครับ
อยู่หม่องใดคะอาจารย์ที่ทำงานเนี่ย
อยู่หม่องสถานีวิทยุเก่านี่ล่ะ
อ๋อ
แม่น
ใกล้ๆเฮานึงเนาะ
พอล่มโตลงนี่แล้ว
อาจารย์เห็นแม่ที่อันใดบ่ดีบ่งามสิบ่คะ
มันบ่เข้ามาทางในบ่มีทางในมีแต่หน้า เห็นแต่หม่องเก็บของหวานนี่แหละ
เมตตาเตือนได้ค่ะโอ้แม่
แต่ว่า <laughs> หยังก็ยามเพิ่นไปหดดอกไม้อยู่หั่นนะหดดอกไม้อยู่หน้าห้องน้ำมันนู้นยังหน้ายังหลังโอ้เพิ่นมาตรวจงานตัวนี่
ที่แห่งบ่ฮู้ตัวแห่งยาง
นะครับ อันอยู่หม่องทางเขาน่ะมันสิมีขี้เกียจตัวหนึงอยู่กล้องวงจรมันสิไปจับบัง บัง ที่แรกบ่ฮู้จักนะอีหยังมาติดนอนย่างไปเบิ่งโอ้ยขี้เกียจ ขี้เกียจไปอยู่กล้องวงจรได้ยังนี่เดี๋ยวก็ติดไปมุมนั้นมุมนี้ แต่ว่าคือจึงว่าโอ้มันมาบังแม่ชีตัวนี่ว่าสัญญาณเห็นแม่ชีมั้งนี่ว่า เด้อนะครับมีคนรู้แล้วนะครับกล้องวงจรติดทั่ววัดนะครับ เด้อถ้าไม่หลับก็เห็นอยู่นะครับ ไปไหนมาไหนนะครับ แม่ชีเพิ่งจะรู้นะครับว่ามีกล้องวงจรนะครับ
ค่ะแต่ว่าหากว่าฮู้ว่า
อยู่หม่องใดเตีย
แม่นพระอาจารย์
ไม่ต้องรู้ว่าอยู่ตรงไหนเราก็อยู่ปกตินี่แหละ เด้อนะครับ นี่ภัตตาหารเพลก็ยุ่งไม่แพ้ภัตตาหารเช้านะครับ ว่ามันยากแต่เช้าเนาะ
ถ้ารู้ว่าอยู่หม่องใดแม่ชีมันสิจับผิด
ตั้งแต่ตี 3มาปะเนี่ยล่ะก็ยุ่งอยู่นี่
โอ
บ่ได้แม่น้บ่อาจารย์
ย นะครับ
ไปแล้วบุระบายมุก
ยำรับสมัครอยู่เด้อผู้ใดใครก็ตามจะมาเป็นแม่ชีนะครับ
เนี่ยก็บ่อยากมาแล้วเนาะแบบนี้
<laughs>
รับสมัครแม่ชีแม่ชีเฮ็ดงานได้นี่เด้อค่ะ
เฮ็ดงานได้นี่ได้อค่ะ
เอางานได้นี่เด้อค่ะ
เอา บ่แม่นย่างถอยหน้าถอยหลัง
แต่เจ้าคนน้อยผู้เดียวนี่ก็ทำใจรับลำบากแล้ว
นั่งเขาไม่ค่อยถอยจึ๊กเลยนะเนี่ย
โอ้ย จักสิว่าจังได๋แล้วเนาะ
ย่างนี่ก็เลยโอ้สาม ขาสาม
นะครับ
นี่เราเดียวนี่
ไม่ใช่ว่าอายุเกิน80แล้วค่อยเป็นแม่ชีได้เด้อนะครับ แผนกของหอมนะครับเนี่ย
ใส่ละ
ผักหอมนะครับเนี่ย เบิดมือแกะอยู่เบิดมือเนาะ
แกะอยู่สิล่ะค่ะ
เฮ็ดไว้ยามมื้อเช้าเฮ็ด
แกะไว้ยามมื้อเช้าติ
อันนี้เพิ่นแกะไว้เพิ่นเฮ็ดไว้อยู่มื้อเช้าสิมาลอกมาเอานี่เอานะ
อัน ใส่เบิดอยู่บ่มือหนึ่งซ้ำนี่
คนน้อยเขาเจ้าสิบ่ติดตัวคือเขาเจ้าสั่งเฮ็ดตามสั่งนะ
ป๊า ด
มือบ่น้อยเด้อพระอาจารย์
ก็แม่นแล้ว
กระเทียมกับหอมมื้อละ2โล2โลกว่าพุ่นนะ จ้าเขาจะเอาไป
<laughs> มันซ้ำหมู่บ้านหนึ่งเนาะ
แล้วเขาเจ้าไปเฮ็ดอิหยังเขาน้อยก็บ่
มันก็สิมีภัตตาหารของเพิ่นนั่นล่ะ เด้อนะครับแต่ละแผนกแผนกเนาะ เมื่อก่อนไม่รู้นะครับพอมาถ่ายวิดีโอบ่อยๆนี่เข้าใจเลยนะครับโรงครัวยุ่งยากขนาดไหน
แค่บ่าย 3พอเดียว
เฮ้อเกือบบ่ายสาม
บ่าย 3จังแล้ว
บ่ายสามจังแล้วนั่งแต่เช้ามาแม่นบ่นี่ โอ้ยสาธุอนุโมทนาเด้อขอให้ชีวิตมีแต่ความหอมชื่นมื่นตลอดไปเด้อสาธุสาธุ